สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube สิบสอง ล้อซิ่งนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบึงแก่นนครนะครับ นี่นะครับ นี่คือบึงแก่นนครนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ บึงขนาดใหญ่นะครับ ตรงที่เราเห็นทางทิศตะวันตกก็คือวัดเจดีย์เก้าชั้นนะครับ วัดหนองแวงอารามหลวงนะครับ วัดประจำของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็คือบึงแก่นนครนะครับ เขาได้มีการขุดลอกเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ตรงโน้นก็เป็นสะพานข้ามไปนะครับ ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปชม นี่ก็คือพวกไม้ดัดนะครับ เป็นบึงขนาดใหญ่นะครับ ทำให้คนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ มาเต้นลีลาศเต้นแอโรบิกนะครับ ริมบึงก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ วันนี้ก็เป็นเศษไม้ใบหญ้านะครับ เอาไปทำปุ๋ยได้นะครับ นี่ครับ เทศบาลเขาก็มาเก็บกวาดนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านตะวันออกนะครับ ฝั่งตรงข้างหน้านี้ก็คือฝั่งทางทิศเหนือนะครับ ผมมาจอดรถอยู่ตรงฝั่งทางทิศใต้นะครับ นี่นะครับ นี่คือบึงแก่นนครนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับเขาทำสะพานรอบบึงเลยนะครับ สวยงามมากครับ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยมาหรือเปล่า คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ทางภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออกนะครับ ที่นี่คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือบึงแก่นนครนะครับ บึงแก่นนคร ฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดเจดีย์เก้าชั้นนะครับ วัดอารามหลวงนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ถ้าใครขึ้นไปเยี่ยมชมข้างบนก็จะเห็นวิวของเมืองขอนแก่นนะครับ ชัดแจ๋วเลยครับ นี่ก็จะเป็นสะพานนะครับ ให้คนเดินชมวิวนะครับ ออกกำลังกายนะครับ บึงขนาดใหญ่ครับ น้ำเขียวปึ๊ดเลย นี่ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตึกสูงๆนะครับ นี่ครับ เจอกันตอนเช้าๆนะครับวันนี้ พอดีมาธุระขอนแก่นนะครับ ผมมาส่งลูกมาสอบนะครับ มาสอบไม่รู้ว่าจะเข้ามหาลัยได้เปล่า จะจบม หก ปีนี้แล้วครับ ผมก็เลยแวะไปหาหมอหน่อยนึงนะครับ พอดีปวดต้นคอนะครับ ไปกายภาพ ก็ไม่หายแต่ก็ก็ต้องกายภาพต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้ก็ไปขอนแก่นรามนะครับ หมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งนะครับ แก้ปวดระงับปวดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรับลูกชายกลับบ้านตอนเที่ยงนะครับ ก็เลยมีเวลามาถ่ายให้เพื่อนได้ชมนะครับ ถ่ายบึงแก่นนครนะครับนู่นก็เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับเขาปั้นเอาไว้นะครับฝั่งนู้นนะครับ ครับทางทางทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งนี้ก็ทางทิศตะวันตกนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ขอนแก่น เป็นเมืองเงียบนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อากาศร่มรื่นดีครับ เหมาะแก่การมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆนะครับ ออกกำลังกาย นี่นะครับทำด้วยสะพานก็ทำด้วยคอนกรีตนะครับ ข้างๆก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ สวยงามมากครับ กลางคืนก็มีไฟเปิด แจ้งสว่างนะครับ เมื่อก่อนน่ากลัวครับ แถวนี้ก็มี อุบัติเหตุเยอะนะครับ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาเขา ติดตั้งไฟฟ้าสว่างหมดแล้วครับ เมื่อก่อนก็มีเหตุร้ายบ่อยครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ มันเจริญแล้วครับ เขาทำ ที่ท่องเที่ยวทำทางเดินนะครับ สวยงามมากเลย เนี่ยครับ ทำอย่างดีเลยนะครับ ใครมาจังหวัดขอนแก่นก็ ต้องมาบึงแก่นนครนะครับ ถ้ามาขอนแก่นไม่ได้มาถึงแก่นนครบึงแก่นนครก็แสดงว่ายังไม่ถึงขอนแก่นนะครับ นี่ครับ บึงใหญ่มากครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็มีเป็นโรงแรมนะครับ มีวัดเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับ นี่วัดเจดีย์เก้าชั้นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนมาชม อ่าบึงแก่นนครนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ